ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงเลิกงานแล้วนะคะเนาะ พาเจ้าบิ๊กออกมาเลาะนะคะ อันนี้สิเป็นภูกระโลน เชื่อมภูเหล็กไฟนะคะ ท้องฟ้า เดี๋ยวเฮาสิกลับ อันนี้สิเป็นทางไปบ้านกกตูมคือเก่านะคะ ดูท้องฟ้า เดี๋ยวเฮาสิเลาะกลับ เดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายเบิ่งตรงเดิ่น แดดแรง วันนี้แดดฮ้อนแฮงเลยนะคะ ในท้องฟ้า เมื่อวานนี้ก็เป็นทรงนี้แหละ แต่บ่รู้ว่าพระอาทิตย์กี่ดวง ที่เขาเห็นพระอาทิตย์จักดวงนั่นคืออะไรคะ หนูก็ยังไม่เคยเห็น บ้านเฮาอากาศยามแลง แดดฮ้อนนะ มื้อนี้แดดฮ้อน ฮ้อนกว่าเมื่อวานนี้หรือ ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาเลาะเบิ่งสถานที่ที่เพิ่นยกออกไปแล้วนะคะ บ่ได้กว้างนะ อันนี้สิเป็นห้วยบง บรรยากาศยามแลง หลังจากเพิ่นรื้อถอนไปแล้วนะคะ เข้าได้ไหมนี่ ค่ะ หนูสิมาถ่ายให้เบิ่งนะคะ สถานที่ที่เพิ่นรื้อออกไปแล้วนะคะ กะมันเป็นที่อะไร เป็นสามมุม มุมอะไรนะ มุมแหลมบ่ เออ นี่ ค่ะ ขึ้นเลย สู้บิ๊กได้เปล่า
ไปนะ ขึ้นรถแล้วบัดนี้ ขึ้นรถแล้ว โอ้ย ให้น้องเล่นนำแน่ลูกหลาน
ค่ะ พี่ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นห้วยบง อันนี้สิเป็นฝายน้ำล้นนะคะห้วยปุงค่ะเนาะ สิข้ามไปนาของยายนะคะ นี่กระท่อมนี่แหละ ที่เขาข้ามไปเล่นกันนะคะ นี่ มันก็เชิงดีนะ ค่ะ อันนี้สิเป็นที่หลวงเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นที่ส่วนบุคคลนะ ค่ะ นี่ฟางที่เพิ่นพันไว้นะ เพิ่นบ่ได้เอาไปนะ อ๋อ
ปีโป้เตรียมมา ปีโป้เตรียม
บิ๊กไม่เล่น บิ๊กไม่เล่นด้วย
บิ๊ก ค่ะ บริเวณที่นี่ตรงนะ ค่ะ บ่กว้างนะคะ อันนี้ที่ยังบ่ได้เอาไปนะ อันนี้มีกอง มีหนังยางเต็มเลยค่ะ <laughs> ต้นดอกไม้สวย
บ่ โอ้ แก้วบอกเขามาล้ำเขตแล้วให้
<laughs> สู้บิ๊กบ่ได้ดอกเนาะ อันนี้สิเป็นฐานหัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้สิเป็นท่อนกลาง หลุมนี่นะคะ ตรงโน้นสิเป็นอีหยังหลุมโน้นน่ะ เก่งนะคะ <laughs> เฮาก็ย่างเบิ่ง อยู่ อันนี้ก็กำลังสไลด์นะคะ นี่แตก ถ้าน้ำมาอีหลีกะสไลด์ ยังมีผ่าน อันนี้ยังบ่ทันได้ โอ้ น้ำยังหลายอยู่นะ อ๋อ ลูกฮวกหลายนะอยู่นี่นะ โอ้ เป็นสระเลยเนาะ เป็นหนองน้ำสระ โอ้ ไผ่กิมซุงเยอะแยะเลย มีแต่หน่อไม้ นู่น เป็นสระน้ำ อันนี้ก็ถ้าเอาไว้นี่ก็สิไหลลงนี้นะนี่ นี่ถ้าบ่เอาไปนะคะ น้องโฟม ย่านเวลาฝนมานะ ย่านเงือบลงเลยนะ เพราะว่าดินมันสิสไลด์ โอ้ ยุงหลายแท้ มันก็สิเป็นทานห้วยปุงเลยนะคะ ติดห้วยปุงเลย ติดนี่เลย สไลด์ ถ้าน้ำมาแห้งๆ กะอาจสิสไลด์ได้นะคะ ค่ะ บริเวณนี้ แต่ที่มันมองเข้าไปมันสิเดิ่นกว้างเลยนะคะ สำหรับบ้านเฮานะ ถ้ามองจากข้างนอกเข้าไปมันสิเป็นทุ่งกว้างเลย ย้อนแสงมา นั่นแหละ ค่ะ ถ้ามองไปนี่มันก็สิกว้างเนาะ แต่ว่าถ้าพื้นที่จริงๆ แล้วมันบ่ได้กว้างปานใดนะคะ ถ้าตรงนี้เป็นริมถนนแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็มันสิเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมเฮาอะนะ ค่ะ เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม ค่ะ แต่บริเวณนี้ก็สิเป็นเดิ่นหน้าป่ายางของญาติแม่แบมเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นที่ของตาทั้งเบิดเลย เพิ่นก็แบ่งให้ลูกให้หลานออกมานะ ค่ะ กะส่ำนี้เนาะ มันก็ที่เลาะทางเนาะ
แต่ว่าไข่นี่
เดินไปเลาะเล่น มาเร็วๆ เร็ว <laughs> นึกว่าไปไหน ถ้าไม่เรียกเอานี่บ่ได้ขึ้นรถนะ มาขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถ ชึบ <laughs> ได้การอยู่ได้ ได้มานี่แหละไปเป็นหมู่ ไปกลับบ้านกัน อันนี้สิเป็นบรรยากาศยามแมลงนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ท้องฟ้าบ้านเฮาเนาะ อย่าดื้อลูก อย่าดื้อ อันนี้พระอาทิตย์กำลังสิตก โอ้ แดดส่องตา มืดตึบ ถึงบ้านแล้ว อ่ะ ลูก บิ๊กขึ้นรถเร็ว อยากไป ไปไหนบ่ได้เลย ขึ้นรถเลยนะ ค่ะ ก็มีมันนี่แหละเป็นเพื่อน ใส่กับไปนำนะคะ ถ้าหนูขึ้นรถนี่มันก็สิขึ้นนำเลย มันอยากไปนะคะ ค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ